เรามาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำวันที่ 8 ธันวาคมนะคะ 2566 นะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้นะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้ คุณจะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะ จากต่างประเทศ ใครที่รอข่าวดีจากต่างประเทศ ใครที่รอเงินจากต่างประเทศ คุณมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามา คุณมีโอกาสได้ไปกินเลี้ยงนะคะ งานเลี้ยงฉลอง งานเลี้ยงสังสรรค์ หรือได้ไปพบกับสังคมเก่าๆนะคะ เพื่อนเก่า คนรักเก่า คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลเกี่ยวกับเรื่องงาน เรื่องเงินนะคะ ช่วงนี้นะคะคุณจะมีความสุขเป็นพิเศษนะคะ หลายๆคนนะคะอาจจะมีการนะคะพบปะพูดคุยหรือมีการคบนะคะกับคนต่างชาติอยู่นะคะในตอนนี้ ใครรอเงินก้อนอยู่มีโอกาสได้เงินนะคะ ช่วงนี้คุณจะได้โชคได้ลาภได้เงินเข้ามานะคะ จะมีเงินเข้ามานะคะ ใครที่จะเดินทางจะได้เดินทางนะคะ ช่วงนี้เหมือนกับจะมีงานเลี้ยงสังสรรค์ค่อนข้างบ่อยเป็นพิเศษนะคะ ดื่มบ่อยนะคะ ระวังน้ำหนักขึ้นนิดนึงนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือทะเบียนรถเลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีเหลือง สีม่วงให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณคือ 1 3 1 แล้วก็ 12 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ